สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันที่บทถอดเสียงจากวิดีโอของ Dan Martell นะครับ หัวข้อ 21 หลักการของกลุ่มคนท็อป 0.01%เราจะมากลั่นเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญที่ทำให้คนกลุ่มนี้เขาประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดกัน คือต้องบอกก่อนเลยว่าบางหลักการนี้ฟังแล้วอาจจะ เอ๊ะ ในใจนิดหนึ่งนะครับ แบบว่าต้องยอมถูกเข้าใจผิดเนี่ย
ใช่ค่ะ
หรือยิ่งปัญหาใหญ่ยิ่งดี มันดูสวนทางกับความเชื่อทั่วไปนะ
ใช่ค่ะ มันอาจจะฟังดูแปลก
แต่นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญก็ได้
ๆ ค่ะ อาจจะเป็นจุดที่ทำให้แตกต่างจริง
มาลองแกะกันดูหลักการแรกเลยดีกว่าครับ จงถูกเข้าใจผิด ฟังแล้วมันดูเหงาๆนะครับทำไมการที่คนรอบข้างไม่เข้าใจสิ่งที่เราพยายามสร้าง ถึงกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่เขาสำเร็จมากๆได้ล่ะครับ เหมือนเจฟเบโซสก็เคยพูดเรื่องนี้ไว้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือมันเป็นเหนือสัญญาณยืนยันเลยนะคะว่า เรากำลังคิดกำลังทำอะไรที่มันใหม่จริง ๆ ที่มันต่างจากคนส่วนใหญ่ ถ้าทุกคนเข้าใจง่าย ๆ เลยเนี่ย แสดงว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะยังไม่ใหม่พอหรือยังไม่แตกต่างพอ
อ๋อ ครับครับ
การยึดมั่นในวิสัยทัศน์ตัวเองเลยสำคัญกว่าการรอให้ทุกคนมาเห็นด้วยทั้งหมดนะคะคำว่า extraordinary ที่แปลว่าพิเศษเนี่ย มันก็มาจากคำว่า extra
อ่าฮะ
คือทำอะไรที่มันเกินกว่าคนธรรมดาทั่วไป การถูกเข้าใจผิดเลยเหมือนเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความแตกต่างนั้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอคิดนอกกรอบมากๆ คนที่อยู่ในกรอบเดิมก็อาจจะยังตามไม่ทันเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงเป็นหลักการถัดไปได้เลย ถามคำถามที่ดีกว่าเดิม การตั้งคำถามนี้มันช่วยเปลี่ยนมุมมองได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ อย่างคำถามที่ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณแสร้งทำเป็นไม่รู้ โห อันนี้ฟังแล้วสะดุ้งเลยนะ
คำถามที่ดีมันเหมือนแสงเลเซอร์เลยค่ะ คือมันจะส่องตรงไปที่แก่นของปัญหาจริงๆ
อืม
ตัดเสียงรบกวนอื่น ๆ ออกไปทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นทันทีเลย คำถามที่ทรงพลังแบบนั้นนะคะ มันเหมือนบังคับให้เราต้องเผชิญหน้ากับความจริง หรือมองปัญหาในมุมที่แบบไม่เคยคิดมาก่อน กฎ 131 ที่ว่า 1 ปัญหา 3 ทางเลือก 1 ข้อเสนอแนะเนี่ย
ครับ
ก็เป็นการบังคับให้เราคิดอย่างเป็นระบบเพื่อหาทางออกจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบบ่นๆถึงปัญหาไปเรื่อย
อ๋อ การมีคำถามที่ดีก็เหมือนมีเข็มทิศเลยนะครับเนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ ช่วยนำทางได้ดีมาก
ทีนี้พอเจอทางตันหรือว่าทรัพยากรอาจจะไม่พอ หลักการจงเป็นคนมีไหวพริบในการหาทางออกหรือ be resourceful เนี่ยก็เข้ามาช่วย ตัวอย่างอีลอน มัสก์ที่ใช้ Starlink หาเงินทุนไปดาวอังคารนี่คือแบบ โอ้โห เหนือชั้นจริง
จุดสำคัญของหลักการนี้ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเรามีอะไรอยู่ในมือบ้าง แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างจากสิ่งที่มี หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ยังไม่มีก็ตาม
ๆ อืมอืม
มันคือทัศนคติที่มองหาความเป็นไปได้ตลอดเวลา ไม่ใช่แบบรอปัจจัยภายนอกให้พร้อมก่อนค่อยลงมือทำเหมือนเรื่องที่มีคนเสนอตัวเข้าไปช่วยวิเคราะห์วิดีโอ YouTube ให้ฟรีๆนะคะ
ครับ
คือเขาไม่ได้มีconnection อะไรเลย แต่ใช้ทักษะที่ตัวเองมีนี่แหละ สร้างโอกาสขึ้นมาเอง
การสร้างโอกาสให้ตัวเองแบบนั้นฟังดูเชื่อมกับแนวคิด ให้เพื่อรับหรือ give to get นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จงเป็นแม่น้ำไม่ใช่แหล่งกักเก็บด้วย ที่บอกว่า SaaS Academy ของ Dan Martell เองเนี่ยเขาให้ความรู้ดีๆ เกือบทั้งหมดฟรีเลย เพื่อดึงดูดลูกค้าที่ดีที่สุดเข้ามา มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอครับ ให้ไปหมดแบบนั้น
คือมันเป็นการทำงานบนหลักการของความอุดมสมบูรณ์หรือ abundance mindset นะคะ
อ๋อ
แล้วก็กฎแห่งการตอบแทนหรือ reciprocity ด้วย คือเชื่อว่าการให้สิ่งที่ดีที่สุดออกไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ เวลาหรือความช่วยเหลือต่างๆ มันจะสร้างแรงดึงดูดให้สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ หรือแม้กระทั่งคนที่ใช่กลับเข้ามาหาเราเอง
ครับ
ซึ่งมันตรงข้ามกับความคิดแบบขาดแคลนหรือ scarcity mindset ที่กลัวว่าถ้าให้ไปแล้วตัวเองจะหมด จะไม่มีเหลือ
ให้ก่อนแล้วจะได้รับกลับมา เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ แต่ถ้าเกิดเราเจอเรื่องแย่ๆ ที่เราไม่ได้ก่อเองล่ะครับ หลักการรับผิดชอบอย่างเต็มที่หรือ extreme ownership ที่เล่าเรื่องการจัดแข่งไตรกีฬาโคโรนาแมนเองตอนโควิดเนี่ย ฟังดูเหมือนเราต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยหรือเปล่าครับ
จริง ๆ แล้วหัวใจของมันคือการดึงอำนาจกลับมาที่เราค่ะ
ดึงอำนาจ
ใช่ค่ะ แทนที่จะมองว่าเราเป็นเหยื่อของสถานการณ์ภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ ให้ลองถามตัวเองว่า แม้จะเล็กน้อยแค่ไหน เรามีส่วนในผลลัพธ์นี้ได้อย่างไรบ้าง หรือเราจะตอบสนองต่อเรื่องนี้ยังไงให้ดีที่สุด มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการโทษปัจจัยภายนอก มาการควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้จริง ๆ
ก็คือการกระทำและการตอบสนองของเราเอง
ถูกต้องค่ะ แทนที่จะตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เราก็เลือกที่จะเป็นผู้ควบคุมการตอบสนองของเราแทน
เปลี่ยนจากเหยื่อมาเป็นผู้ควบคุม หูทรงพลังมากครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามองในมุมของเวลาล่ะครับ หลักการคิดเป็นทศวรรษไม่ใช่วัน Think in decades not days อย่างจอห์นแม็กซ์เวลล์ที่ทุ่มเทเรื่องความเป็นผู้นำมาตั้ง 53 ปี การมองยาวขนาดนั้นมันต่างจากการตั้งเป้าหมายรายปี หรือเป้าระยะสั้นปกติยังไงครับ
การมองยาวระดับ 10 ปีหรือนานกว่านั้นนะคะ มันช่วยให้เราสร้างตัวตนหรือ identity ที่เราอยากจะเป็นจริงๆ
ตัวตน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ทำกิจกรรมหรือ action ชั่วคราว คือไม่ใช่แค่ตั้งเป้าว่าจะไปยิมอาทิตย์ละ 3 วัน แต่เป็นการสร้างตัวตนว่าฉันเป็นนักกีฬา หรือฉันเป็นคนสุขภาพดี
อ๋อ เข้าใจละ
พอคิดแบบนี้การตัดสินใจในแต่ละวันมันจะสอดคล้องกันในระยะยาวมากขึ้นค่ะ แล้วมันจะนำไปสู่การเติบโตแบบทวีคูณ ไม่ใช่แค่บวกเพิ่มไปเรื่อยๆ แบบเส้นตรง
โอ้โห ฟังดูแต่ละหลักการนี่ท้าทายความคิดเดิมๆของเราพอสมควรเลยนะครับ ทั้งเรื่องกล้าที่จะแตกต่าง
ค่ะ
การตั้งคำถามที่ใช่ การมองหาทางออกแม้ไม่มีทรัพยากร การให้ก่อน การรับผิดชอบเต็มที่ แล้วก็การคิดยาวเป็น 10 ปี
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกหลักการปิดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เหมือนกันคือ ไม่มีที่ไหนให้ไปถึง หรือ There's no place to get to
อืม อันนี้ก็น่าสนใจ
ค่ะแดนเขาเล่าเรื่องลูกค้าคนหนึ่งที่ตั้งเป้าว่าจะขายบริษัทให้ได้ 100 ล้านเหรียญให้ได้ เพื่อที่จะได้รู้สึกดีกับตัวเองสักที
ครับ
มันชี้ให้เห็นกับดักอย่างหนึ่งเลยค่ะว่า เรามักจะผูกความสุขหรือความรู้สึกเติมเต็มไว้กับเป้าหมายภายนอกที่ยังมาไม่ถึงเสมอ แต่จริง ๆ แล้วความสำคัญมันอยู่ที่การชื่นชม การมีความสุขกับการเดินทางในปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวนี้ต่างหาก
เป็นการเตือนสติที่ดีมากๆเลยครับ จบได้สวยงามมาก
ค่ะ
งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปคิดต่อกันเล่นๆนะครับว่า ถ้าความสำเร็จภายนอกที่เราไล่ตามกันอยู่เนี่ย มันไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่แท้จริง แล้วอะไรล่ะ คือความรู้สึกหรือหมุดหมายภายในใจ ที่จะบอกเราได้ว่าเราได้มาถึงจุดที่มีความหมายอย่างแท้จริง บนเส้นทางการเติบโตนี้ของเรากันแน่